ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 นำโดย นายวัลลภ ภูจอมจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 และบุคลากรเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหน้ามุขศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่